แจนสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมากินไอศครีมโบราณ ชื่อร้านว่าไอศครีมทรงเครื่องนะคะดำเนินการโดยคุณสุชาตินะคะ ไอศครีมนี้เปิดมา 30 กว่าปีแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเมื่อก่อนนะคะจะเป็นเจ้าของคือคุณพ่อเขาเนี่ยนะคะ จะเหมือนกับว่าขายแบบตามในซอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรถแบบ เหมือนรถโบราณอะที่แบบขับเข้าไปในซอยขายทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปัจจุบันนี้มาเปิดเป็นร้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าไอศครีมในร้านหน้าตาเป็นยังไง มีไอศครีมทอดไอศครีมทรงเครื่องแล้วก็อีกหลากหลายเมนูนะคะ ทุกคน ซึ่ง เราเคยมาทานแล้วนะคะ ทุกคน มันมีความว้าวของไอศครีมมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ มันว้าวยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นั่งไหนดี ข้างในนู้นก็ได้ นี่กดให้นะ นั่นแหละครับ เขาเลยบอกเขามา
ทอดช็อกกรอบ
ก็สองลูกจานหนึ่งพี่อะ
เดี๋ยวผมเอาเครื่องก่อน
พี่ใครติมทอดใส่เครื่องได้ไหม
ได้เดี๋ยวเขามาเลือกเครื่องนะ
ได้ค่ะ
ได้ไหม ไอติมรสอะไรคะทรงเครื่อง
เอา อันนี้อะไรครับ
วานิลาจ้ะ
วานิลาครับกับช็อกโกแลต
ใส่อะไรบ้างคะ
เอา ฟักทองมันแล้วก็สับปะรด ฟักทองมันสับปะรด
มันเหมือนกล้วยว่านะ
เอ้ยไม่รู้
เป็นกล้วยจ้ะ
เอากล้วยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
มันอยู่นู่น
มันไหมคะ
ไม่เอาครับ
นั่งตอนนั้นเลยจ้ะ
เอากล้วย
สอง กล้วยนะ
อืมครับ
น้องติมทอดน้องมาแล้วใส่เครื่องเลยจ้ะ ใส่นมไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อเครื่องอะไรจ๊ะ
เราบอกพี่ครับ
เขียว
เขียวกับอะไรคะ
ตัวเขียวเลย
อันนี้อะไรคะถั่วดำเหรอ
ตัวแดงเหรอ
ตัวดำ
ตัวดำอ๋อ
ตัวดำเม็ดเล็ก
เอาแบบลูกใหญ่
ไป
ก็กินอย่างเดียวเหรอคะ
นี่ไอศครีมทอดใช่ไหม
ก็ตื่นมาก็กินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ทอด
อะไรไส้ข้างในเป็นอะไร
ไอศครีมช็อกโกแลตทอด
เอาเลยลงมือเลยเลย
ยิ้มหน่อยเลย
อันนี้เดี๋ยวดูก่อนอันนี้เป็นไอศครีมทรงเครื่อง
อันนี้ส่งเครื่อง ช็อกโกแลตกับวานิลา จัดการได้เลยครับ
กินไอศครีมทอดกัน
ยิ้มหวานไหมคะ
ขึ้นชื่อมาก
นี่นมไทยเอาไปเลยนะ
อันนี้ไอศครีมทอดแล้วก็ทรงเครื่องทีหลัง
เออดีดีเอาไปเลยนะ เขาจบก็ไม่แพ้นมวัว
นี่ขนมปังอร่อยมากนะ
เก็บแล้วนะ
เป็นไง ฟินเหมือนเดิม ความประทับใจเลเวล100เลยครับ
ขนมปังอร่อยมาก
ครับ
บอกว่าขนมปังอร่อยมาก
เออกินเลย
แนะนำ
น้ำปังมันกรอบๆอยู่นะ
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
แล้วก็เข้ากับไอศครีมแบบมันมีความหวานแล้วก็เนื้อมันจะเข้าอยู่ในเนื้อขนมปังอร่อย
แล้วอีกอันหนึ่งรูปอะไรนะวานิลาเหรอ
ช็อกโกแลตเหมือนกัน
ช็อกโกแลตมันเลย
ลองไอศครีมทรงเครื่องกัน
มีกล้วยอะไรนะกล้วยสับปะรด ฟักทองใช่ไหม
ฟักทอง
แล้วนี่เป็นช็อกโกแลตกับวานิลา อืมเข้มข้นช็อกโกแลต
ไหมแค่กินแบบ ทรงเครื่องก็เข้มข้นคิดดูแล้วไปทอดจะขนาดไหน ความฟินระดับ10
อืมเนียนมากเลยวันเนี้ย
ใช่ไหม
เนียนเนียน เครื่องอร่อยนะ อืม มันเลือกมันละมุนลิ้น นะเยี่ยม แต่แบบนี้อ่ะ
อร่อยแบบนี้สงสัยต้องเบิ้ล
อยากจ้องจะเบิ้ลแล้ว กินใหญ่เลยนะ ไหนลองหั่นมาดูดิข้างในเป็น หั่นมาจะเห็น อ๋อเป็น layer แบบนี้เหรอ อืม
ดูดิ
อืม
ไอติมเข้าไปอยู่ในเนื้อ
อืมอืม
เนื้อขนมปัง
เขาเอาไปคลุกไปห่อในแป้งแล้วก็อัน
ห่อขนมปังแล้วก็เอาไปทอด
อืม อืม ตอนนี้ไอศครีมเซเว่นอัพนะครับ ไม่เคยลองเหมือนกัน น่าจะเอาไปปั่น
ก็คือไอศครีมปั่น
นะครับ
เป็นยังไง
มันมีความเป็นเซเว่นอัพแหละแล้วก็มีไอศกรีมนวลๆนะ
เซเว่นอัพหมายถึงใส่สไปซ์เหรอไม่ใช่จริงเหรอใส่เซเว่นอัพเหรอ
ใช่ใช่อืม อืม
อ๋อ
เอออร่อยดีว่ะ
เหรอ
อืม ลองนะ
ขอชิมหน่อยหนึ่งคำ
ลอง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 
ขอชิมหนึ่งคำนะ
อืม ไม่เคยลอง
อืม หอมหอมใช่ไหม
อืม เป็นไง
อืม หอมดีนะ
เย็น เย็นชื่นใจดีนะครับวะ
เย็นๆซ่าๆหน่อย
อืม มาอีกมาอีกแล้วครับ
ๆนี่แบบทอดอย่างเดียวไม่ทรงเครื่องนะคะอันนี้
เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นไง โอ้โห อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ อ๋อ สวยงาม โอเคหมดเกลี้ยงนะครับเบิ้ลกัน <laughs> เบิ้ลกันคนละสองอย่างเลย อ่า
โอเคทุกคนวันนี้เรา ชิมกันแล้วนะคะทุกคนจะได้เห็นหน้าตาของไอศกรีมทอดไอศกรีมทรงเครื่องแล้วก็ไอศกรีมเซเว่นอัพของที่นี่นะคะซึ่งที่นี่มีหลากหลายเมนูเลยนะคะทุกคนเพราะอะไรเพราะร้านเขาเปิดมานานแล้วค่ะ30 กว่าปีนะคะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นแบบไม่มีร้านค้าแบบนี้นะคะไม่ได้มีร้านแบบตั้งอย่างนี้นะคะก็คือแบบเป็นเหมือน คนโบราณเนาะแบบขายไปเรื่อยตามซอกตามซอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปัจจุบันนี้มาตั้งร้านอยู่ตรงนี้นะคะ พิกัดร้านนะคะ อยู่
ใกล้เป็นโรงพยาบาล
ใกล้ๆโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะซอยกระบี่รวมทุนค่ะถ้าทุกคนหาร้านสังกะสีเจอที่เราเคยพาไปทานนะคะตรงข้ามกับร้านสังกะสีจะมีซอยเข้ามาเลยค่ะ ร้านไอศกรีมจะอยู่มุมข้างในเข้ามาประมาณ ว่าจะประมาณสัก70หรือ50-70 เมตรเนี่ยค่ะจะเห็นร้านไอศกรีมทรงเครื่องนะคะตั้งอยู่ ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่ม จะปิดเฉพาะวันศุกร์ 2 ครั้งต่อเดือนแต่ว่าอยู่ที่อารมณ์ของเจ้าของร้านนะคะทุกคน <laughs> ถ้าทุกคนมาศุกร์ไหนที่ปิดก็ถือว่าเขาปิดนะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราต้องกลับกันก่อนแต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะไม่ให้พลาดว่าครั้งต่อไปเราจะพาคุณไปทานอะไรโบราณโบราณกันนะคะ ที่สำคัญตอนนี้เรามีเว็บไซต์แล้วนะคะทุกคน ถ้าทุกคนหาร้านหาพิกัดร้านไม่เจอ เวลาที่เราบอกแล้วทุกคนไม่รู้ว่าพิกัดร้านอยู่ตรงไหน สามารถเข้าไปดูข้างล่างนี้เลยค่ะ เว็บไซต์ของเราเองนะคะ www.janjaninfinity.com จะมีคลิปวิดีโอของเราแล้วก็สถานที่มี map อะค่ะที่ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้พิกัดร้าน โอเค เดี๋ยววันนี้เราต้องไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย